สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปดพันเก้า วันนี้นะครับเราจะมา อถอดกรองอากาศแอร์ของ Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ถอดกันเลยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผมบอกเป็น step step ไปนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรากดที่ ปุ่มเก็บของนะครับเพื่อเปิดฝานะครับ นะฮะ กดให้ลงก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือกด นะครับ ฝาด้านข้างของช่องเก็บของนะครับอ่าฮะเห็นไหมฮะออกแล้วครับ อ่าง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็วางไว้ แล้วก็ไปดูที่ช่องกรองอากาศแอร์นะครับ นะครับ ต่อไปนั่นคือการ ถอดหน้ากากกรองอากาศแอร์นะครับ ให้เรา กดที่ตรงบริเวณตรงนี้ครับข้างบนนะครับปุ่มข้างบน นะครับ นะฮะ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เอากรองอากาศแอร์ออกมาได้เลยนะครับ ก็ไปทำความสะอาด เป่าให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเราจะดูตำแหน่งที่อัพนะครับนะฮะ นะครับก็เป็นลูกศรชี้ขึ้นเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วิธีการปิดนะครับ วิธีการปิดก็คือใส่ตำแหน่งด้านขวามือนี้ให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดที่ด้านซ้ายให้ตรงตำแหน่งอ่าเนี่ยดังแกลกแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จนะครับ การดูแลรักษา ทำความสะอาดกรองอากาศแอร์ใน Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง ร้อยแปดพันเก้า Channel นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ